ในยุค ห้าจี ค่ะ คุณสิตาลุกขึ้นมาประสบความสำเร็จโคตรเยอะเลย หนึ่งเดือน ห้าสิบ ล้านค่ะ โดยไม่ได้ยิง ad โฆษณาไม่ได้จ้างดาราเน็ตไอดอลค่ะ <laughs> อันนี้สินค้าที่คนที่ทำ TSW กับคุณสิตาพิสูจน์ได้ค่ะ เราไม่ได้ขายสินค้าค่ะ แต่เราขายระบบค่ะ ในยุค ห้าจี ค่ะ ถ้าคุณอยากจะรวยเสถียรรวยมั่นคงรวยยาวนานรวยแล้วรวยอีกรวยซ้ำรวยซ้อนรวยซ้ำรวยซากคุณต้องมีระบบค่ะ ระบบที่ไม่ต้องทำงาน คือเขาเรียกอะไร ระบบคือสิ่งที่มาทดแทนเราที่เราไม่ต้องทำแม่งทุกวัน ที่ครูสิตาออกมาไลฟ์สดทุกวันเพราะมันเป็นสิ่งที่ครูรัก สิ่งที่ครูสนุก นึกออกปะไม่ใช่สิ่งที่ครูฝืนทำแต่การสร้างระบบของครูค่ะไม่ว่าจะเป็นคอร์สแคมป์หรือคอร์สผู้นำต่างๆ ที่ทำให้เขามีรายได้ครูสอนครูวางไว้หมดแล้วค่ะ ว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ประสบความสำเร็จรวยค่ะ บทเรียนของครูในคอร์สผู้นำหลักล้านค่ะ คนที่เข้าไปเรียนค่ะ สร้างกำไรกันอาทิตย์ละแสนค่ะ เพียบเดือนหนึ่งแสนหนึ่งเป็นหลายร้อยคนค่ะ บทเรียนของครูมันเจ๋งมากเพราะเรามีไม่ใช่แค่การสอนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดแต่เรามีระบบ